สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงจรรยารักษ์ พลอยสุภา แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวกองตรวจโรคโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ วันนี้สิ่งที่เรามาชวนคุยกันก็คือการดูแลแบบประคับประคองค่ะ ก็คือหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า palliative care เป็นการดูแล ในผู้ป่วยที่เขามีโรคจำกัดต่อการมีชีวิตอยู่ เอาเป็นว่าโรคอะไรก็ตามที่ทำให้อายุมันสั้น แล้วเวลาเราดูแลเราดูแลอะไร ดูแลไปหมดค่ะ ดูแลเรื่องของอาการที่เขาไม่สุขสบาย ดูแลยังไงก็ได้ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ดูแลรวมไปถึงเรื่องของครอบครัวคนที่ดูแล นอกจากนี้ไม่ใช่แค่อาการนะคะ สิ่งที่เราดูเราดูไปถึงด้วยว่า เขาจะอยู่ยังไง เขาจะใช้ชีวิตยังไง อะไรที่มีส่วนเข้ามาช่วยในการดูแลเขาได้ ฉะนั้นการดูแลคือดูแลหลายๆคนจะเรียกว่าดูแลแบบ holistic ดูแลแบบองค์รวม ก็คือ กายใจสังคมรวมถึงจิตวิญญาณค่ะ เอาเป็นว่า ในคนคนหนึ่ง ถ้าเกิดเขามีโรคอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้น แล้วโรคนั้นเนี่ยมันรักษาไม่หาย หรือจัดการไม่ได้ หรือต่อให้จัดการได้ก็เต็มไปด้วยความยุ่งยาก เราจะเข้าไปดูแลค่ะ แล้วไม่ได้ดูแลแค่เขา เราดูแลครอบครัวเขา รวมถึงเราทำให้เขาเห็นภาพความเจ็บป่วย แล้ววางแผนการดูแลร่วมไปด้วยกัน ฉะนั้นถ้าให้พูดก็คือมันคือการดูแลในโรคที่เขาเรียกโรคโรคระยะสุดท้าย แต่ไม่ได้ใช่หมายความว่าจะตายแล้วถึงรักษานะ เรายังดูแลอยู่ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือพวกมะเร็งที่กระจายไปหลายอวัยวะแล้ว โรคไตที่ล้างไตไม่ได้แล้ว หรือแม้กระทั่ง โรคปอด โรคหัวใจที่เขามีภาวะล้มเหลวจากอวัยวะอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถเป็นหนึ่งในกลุ่มเรื่องของการดูแลประคับประคองได้ หรือแม้กระทั่ง ปัจจุบันนี้ค่ะ ที่เรามีเรื่องของโรคสมองเสื่อม หลายๆคนเราคิดว่าเป็นแค่สมอง แต่จริงๆมันเป็นความเสื่อมของร่างกาย แล้วเราจะพบเยอะขึ้นในสังคมผู้สูงอายุของเรา อันเนี้ยถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินไม่ได้ กลืนไม่ได้ ติดเชื้อบ่อยๆ นี่คือตัวอย่างของผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองค่ะ คือการวางแผนดูแลล่วงหน้าค่ะ หลายครั้งเราบอกเราวางแผนการเกิด เราเตรียมการเกิดได้ เราเคยเตรียมการตายกันไหมคะ เราเคยคุยกันเรื่องความตายกันไหมคะ ไม่เคย โดยเฉพาะในสังคมเอเชียเราคุยน้อยมาก แต่ถามว่าการวางแผนการตายต้องบอกว่า Advanced Care Plan เนี่ย มันคือภาพที่เราทุกคนควรทำ อะไรที่ถ้าทำการรักษาไปแล้วเรารับภาพนั้นไม่ได้ เราสามารถที่จะไม่รักษาได้ค่ะ รวมถึงถ้าถึงภาวะสุดท้ายของชีวิตแล้ว เราจะอยากปั๊มหัวใจไหม เรายังอยากเจาะคอไหม เรายังอยากให้ยากระตุ้นความดันไหม ถ้าสุดท้ายปลายทางมันเหมือนกัน Advanced Care Plan คือตัวช่วยในการสื่อสารในการวางแผนการดูแลสุขภาพ ซึ่งคำแนะนำของหมอเลยคือทุกคนควรมีค่ะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ค่ะว่าเราข้ามถนนไปแล้ว เกิดรถชนเลือดออกในสมอง หมอบอกว่าถ้าผ่าแล้วรอด ห้าสิบ ตาย ห้าสิบ อย่างนี้เราผ่าไหมคะ ก็ผ่า แต่ถ้าผ่ามาแล้วรอด ห้าสิบ คือเป็นผัก เราอาจจะต้องมานั่งถามตัวเองว่าเราจะทำไหม นั่นคือการมองภาพรวมของสุขภาพที่เราคิดว่าเรารับได้ เรายอม เรายอมรับได้ อะไรคือสิ่งที่มีความหมายในชีวิตของเรา อะไรคือคุณภาพชีวิตที่เราต้องการ อะไรคือคุณภาพชีวิตที่เราไม่ต้องการ ซึ่งอันเนี้ยหมออยากให้ทุกคนลองวางแผนกันเอง ว่าอะไรคือสิ่งที่ สุขภาพดีที่เราต้องการ คุณภาพชีวิตที่เราต้องการ เขาเรียก Advanced Care Plan ค่ะ